วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มความเร็วคอมอีกวิธีหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับจากฮาร์ดดิสก์ธรรมดาครับเป็น SSD นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้นี่นะครับ มันช้านะครับช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองหงายท้องมันให้ดูนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่า มันจะมีแบบนี้ครับเห็นไหมครับมันจะแยกส่วนชัดเจนเลยนี่ครับไขน็อตไขน็อตไขน็อตออกมันก็จะดึงเป็นฝาออกได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ครับตัวรุ่นใหม่นี่จะมีปัญหานิดนึงก็คือ มันต้องถอดออกทั้งฝาหลังเลยครับก็คือ ไขน็อตออกนะครับขันน็อตออกให้รอบแล้วก็ดึงขึ้นทั้งฝาครับออกทั้งฝาแต่ว่ารุ่นเก่าๆนี่ผมชอบมากเลยมันแบ่งส่วนชัดเจนนะครับมันให้ทำให้แกะได้ง่ายนะครับ ไขควงก็เป็นไขควงที่ซื้อจากร้าน DIY ทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นไขควงแฉกตัวเล็กๆนะครับ ท่านไปหาเอาทุกอย่าง20ก็มีนะครับก็ลองขันน็อตออกนะครับ ตรงที่เป็นส่วนตรงนี้นะครับนี่นะของผมเป็นรุ่นแบบนี้นะครับของท่านก็อาจจะ ออกทั้งฝาหลังถ้าไม่มีแยกส่วนแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาขันน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อแกะน็อตออกหมดแล้วนะครับก็ดึงออกมาได้เลยนะครับดึงออกมาเลยบางรุ่นก็ดึงถอยหลังนะครับบางรุ่นก็ดึงขึ้นเลย นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแรมนะครับแรมอยู่ตรงนี้แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับมันซ่อนไว้แบบนี้ครับ นี่คือฮาร์ดดิสก์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับก่อนอื่นที่ท่านจะไปซื้อฮาร์ดดิสก์มาท่านต้องไปดูก่อนว่าฮาร์ดดิสก์ของท่านนะมันเป็น SATA แบบธรรมดาไหมหรือว่าเป็น M2 นะครับถ้าเป็น SSD M2 มันก็จะเป็นการ์ดเหมือนกับการ์ดจอเป็นคล้ายๆการ์ดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ซื้อหามาเปลี่ยนได้ง่ายทั่วไปนะครับซื้อ SSD ทั่วไปก็ซื้อได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะถอดฮาร์ดดิสก์ได้ครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับบนหัวมันตัวเล็กๆนะครับน่าจะเห็นเนาะนะครับ ต้องขันน็อตตัวนั้นออกก่อนนะครับ ระวังอย่าให้มันหลุดเข้าไปในเครื่องนะครับถ้าหลุดเข้าไปนี่ซวยเลยนะครับ เดี๋ยวทำคนเดียวมันลำบากเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอเคครับน็อตออกแล้วครับน็อตยึดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วบางรุ่นก็ง่ายๆก็อาจจะดึงถอยหลังออกได้เลยนะครับบางรุ่นนี้มันจะมีพื้นที่สำหรับดึงถอยหลังแต่รุ่นนี้เนี่ยมันออกแบบมาผิดพลาดยังไง มันไม่มีพื้นที่ให้ดึงถอยหลังเพราะฉะนั้นมันทำได้อย่างเดียวคืองัดขึ้นครับงัดขึ้นข้างบนนะครับ ดึงขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับมันจะมีองศาประมาณนี้แล้วก็ค่อยถอยออกมานี่ประมาณนี้ครับแต่รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถถอยออกมาได้เลยครับรุ่นนี้ต้องง้างนิดนึงนะครับนี่มันออกแบบมาผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะทำให้ขามันหักง่ายนะครับ แล้วดูได้ตรงไหนครับนี่นะครับฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนฮาร์ดดิสก์ทั่วไปนะครับ ช่องเสียบก็เป็นช่องเสียบ SATA เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆนี่ครับ เป็นเสียบ SATA ทั่วไปนะครับเป็นทั่วไปเลย เราก็ไปซื้อฮาร์ดดิสก์ SSD ทั่วไปมานะครับไม่ใช่ SSD M2 นะครับเป็น SSD ทั่วไปพิมพ์หาใน Lazada จะเจอแบบทั่วไปหมดเลยนะครับ SSD ฮาร์ดดิสก์อย่างนี้ก็เจอหมดเลย วิธีการเอาออกนะครับ บางรุ่นนี่นะครับฮาร์ดดิสก์กับ body มันเนี่ยมันจะมีน็อตขันนะครับ เป็นขันน็อตยึดสี่มุมนะครับ บางตัวนะ แต่บางตัวก็จะเป็นแบบของผมนี่ครับ บางตัวก็ให้ง้างออกข้างๆแบบนี้ ครับนี่มันจะเป็นหมุดนะ ครับนี่เห็นไหมครับ ดึงออกข้างๆ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์ออกก็ได้เลย บางรุ่นก็มีขันน็อตแล้วแต่นะครับ ลองแกะดูนะครับ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่มาใส่แทน เดี๋ยวจะให้ดูฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่มันเป็นยังไง ผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อใน Lazada ครับ พิมพ์คำว่า SSD hard disk ก็ได้แล้วนะครับ ครับ หรือว่าท่านไปค้นหาได้ท่านเจอแบบนี้ก็ซื้อได้เลยเห็นไหมครับ SSD ครับ หาคำนี้ครับ ก็ความจุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านจะซื้อนะครับ ของผม 240 กิกนะครับยี่ห้อ Hikvision นะครับ ทำไมผมซื้อตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้มันก็ดีนะครับ ผมใช้มามันนานมันทนครับ ทนทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นตัวนี้ ก็เป็น SATA เหมือนกันเห็นไหมครับ เป็น SATA ขนาดเดียวกันเลยนะครับ เราเอามาใส่แทนตัวนี้เลยนะครับเอามาใส่แทนตัวนี้ ตรงนี้มันหงายหลังขึ้นมาใช่ไหมครับทองแดงมัน แล้วก็หงายหลังแบบเดิมกันนะครับ แบบนี้นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะตัวเดิมออกแล้วเอาตัวเดิมตัวใหม่ใส่นะครับนะ ตอนนี้ผมก็เอาใส่แทนเรียบร้อยครับ มันเป็นขาแบบนี้เลยแบบที่ครับ มันเป็นขาแบบ นี่ครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นดุม เป็นเหมือนกระดุม เป็นหมุดนะครับ มันเสียบเข้ารูน็อตข้างๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็ เสียบเข้าไป มันทำคนเดียวมันยากนะครับ ปึ๊บนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ บางรุ่นก็ขันน็อตออกนะครับ ให้ท่านไปลองหาวิธีแกะเอาเองนะครับ เสร็จแล้วทำไงนะครับ เอามาใส่นะครับ แบบเดิมเลยนะครับ เมื่อกี้ทำไมตัวนี้มันมีแผ่นความร้อนล่ะนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นกันฝุ่นกันอะไรนี่แหละ แต่ฮาร์ดดิสก์ SSD ตัวนี้มันมิดชิดครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่นะ ไอตัวนี้นะครับ ตัวเดิมเราสามารถเอาไปเสียบพ่วงกับ PC ทั่วไปได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านอยากได้ข้อมูลใหม่นะครับ อยากได้ข้อมูลเดิมท่านก็เอาลูกนี้แหละไปเสียบนะครับ ไปลองแกะ PC ออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ หรือท่านจะเอาไปทำเป็น external hard disk ก็ได้ซื้อตัวแปลงมานะครับ มาใส่ก็เป็น external hard disk อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวเดิม ส่วนตัวใหม่ก็ นี่ครับ เล็งองศาให้ดีๆนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไป ครับ องศาแปลกๆเนาะครับ เสียบเข้าไปแน่นแล้วก็กดลงไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวเดิมให้แน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขันน็อตแล้วครับ ขันน็อตตัวนี้แล้วก็ปิดฝานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการลง Windows ใหม่นะครับ ลงยังไงเดี๋ยวผมจะ restart แบบเปิดเครื่องให้ดูนะครับ แต่ว่าทำยังไงเดี๋ยวขอขันน็อตก่อนนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ มันจอดำมันไม่ไป เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้มันเป็นฮาร์ดดิสก์เปล่านะครับ มันยังไม่มีอะไรเลย มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้น boot menu ให้นะครับ ซึ่ง boot menu ตัวนี้นี่หมายความว่าเปิดเครื่องเข้ามาปุ๊บให้มันไปอ่านตัวไหนนะครับ แต่ตัวนี้นี่ในฮาร์ดดิสก์มันไม่มีอะไร มันเลยขึ้นแบบนี้ครับ ในเครื่องของท่านแต่ละเครื่องจะมี boot menu อยู่ ให้ท่านลองกดหาดูเอานะครับว่า boot menu คือตัวไหนนะครับ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันจะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ อาจจะกดคีย์ F2 หรือว่า F10 ย้ำย้ำย้ำนะครับ เพื่อเข้าไป boot menu นะครับ เพื่อที่จะลงวิดีโอใหม่นะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะครับ ส่วนการลงการทำแผ่นบูตการทำอะไรเนี่ยผมมีคลิปสอนอยู่นะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ ที่ใต้คลิปแล้วกันว่า กดตรงไหนนะครับ เข้าไปยังเครื่องของท่านนะครับ อาจจะเป็น Acer นี่จะเป็น F11 หรือ F12 อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำบูตเสร็จแล้วนะครับ นี่ใน USB Windows 10 ครับ เสียบเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องนะ เดี๋ยวเปิดใหม่นะครับ boot menu เครื่องนี้น่าจะกด F10 นะครับ Lenovo ตัวนี้น่าจะ F10 โอเค ตึ๊บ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 ใช่ไหม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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  boot menu F ไหนเนาะทีนี้ อันนี้ผมไม่ได้ไปดูนะครับ ไม่ได้ไปดูเลยก็เลยกดมั่วไปก่อน F12 หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับจำไม่ได้แล้ว ลงทุกวันแต่ก็จำไม่ได้นะครับ F12 โอเคถูกต้องครับ F12 หมายความว่าเปิดเครื่องขึ้นมาให้อ่านตรงไหนนะครับ ผมก็จะให้อ่าน USB นะครับ Kingston Data นะครับ ตัวนี้ครับของผมเป็น hard disk เป็น USB ตรงนี้นะครับ ส่วนการสร้างแผ่นบูตทำยังไงนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ การลงแบบละเอียดผมก็จะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะสอนการสร้าง partition เฉยๆนะครับ กรณีที่ซื้อฮาร์ดดิสก์มาใหม่จะทำยังไงเฉยๆ ส่วนขั้นตอนอื่นๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค เลื่อนลงมาครับ ลูกศรเลื่อนลงมา หานี่ครับ USB นะครับ USB hard disk Kingston นะครับ มาตรงแล้วก็ enter ครับ มันก็จะวิ่งเข้าไป Windows ในแฟลชไดรฟ์เรานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเหมือนการลง Windows ทั่วไปนะครับ แต่มีอีกขั้นตอนหนึ่งคือการแบ่ง partition hard disk นะครับ ให้มันใช้งานได้เป็นได C ได D นะมันทำยังไงผมจะทำให้ดูนะครับ ส่วนขั้นตอนอื่นๆเหมือนกันกับลง Windows ทุกอย่าง ผมไม่สอนก็แล้วกัน ผมจะให้ลิงก์ไว้ให้ว่ามันทำยังไงไปศึกษาดูนะครับ ทำไมอ่านนานจังมันใจมันตายแล้วนะครับ ถ้าอ่านแบบนี้เห็นไหมครับกำลังอ่านนะครับ มันปิ๊บ มันช้านะครับแฟลชไดรฟ์นี่10 ปีที่แล้วนะครับนี่ดูสภาพมัน ไม่ชัด สภาพครับ10 ปีที่แล้วนะครับ โอเคยังใช้ได้เขายังรอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคิงตันนะครับ ของแท้ใช้ได้นานนะครับ ถ้าเป็นตัวละ100ใน Lazada เนี่ยใช้ไม่นานนะครับ กด next ถัดไปครับ ถึงขั้นนี้กด next ถัดไปนะครับ กด install now นะครับ เป็นคร่าวๆให้ดูเนาะนะครับ แบบเต็มแบบละเอียดก็ไปดูเอานะครับ สร้างแผ่นบูตยังไงนะครับ ได้แผ่นบูตแล้วก็ ติดตั้งแบบไหนนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีการสร้าง partition นะครับ ตรงนี้ครับ Product Key ถ้าใครมีคีย์ก็ใส่นะครับ คีย์ของแท้ที่เคยซื้อมาก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ I don't have product key ข้างล่างนะครับ มันจะชัดไหมผมถ่ายคนเดียวต้องขออภัยนะครับ กล้องก็โฟกัสไม่ได้นะครับ โอเค มันอยู่ตรงนี้ครับ I don't have product key คือฉันไม่มีคีย์นะครับ ฉันยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอเค ก็จะมี Windows รุ่น Home นะครับ รุ่น Pro นะครับ ลงรุ่นไหนดีนะครับ รุ่น Home หมายความว่ารุ่นต่ำที่สุดนะครับ เป็นรุ่นสำหรับทั่วๆไปนะครับ ขายก็ราคาถูกที่สุด ฟังก์ชันมีน้อยนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ รุ่น Education แปลว่ารุ่นเกี่ยวกับการศึกษานะครับ แต่รุ่นที่ให้ลงคือรุ่น Pro ครับ Pro นะครับ ไม่ใช่ Pro N นะ Pro เฉยๆนะครับ ปึ๊บนะครับ ลงหรือยังลงแล้วครับรุ่น Pro เสร็จแล้วก็ next ไปนะครับ มาตรงนี้ครับก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับ accept นะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ มาตรงนี้ครับมันจะมีอัปเกรดกับ Custom Install อัปเกรดคือการเปลี่ยนจาก Windows เดิมเป็น Windows ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้กดที่ Custom นะครับ Custom มันล่างนะครับ มันไม่ชัดเนาะขออภัยนิดหน่อยนะครับ Custom นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับฮาร์ดดิสก์มันเป็น 240 กิกนะครับ ก็จะเป็นไม่มี partition อะไรเลยนะครับ วิธีการสร้าง partition ก็ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าการ Windows แต่ถ้าเป็นการลง Windows ปกตินี้ก็คือเราแค่คลิกที่ Drive C แล้วก็ Format นะครับ Format แล้วก็กด next ได้เลยนะครับง่ายๆคือ Drive C Drive D นะครับ คลิก Drive C แล้วก็ Format next ได้เลย แต่ตัวนี้ซื้อใหม่นะครับ มันก็เลยไม่เหมือนกับลง Windows ทั่วไปนะครับ หากผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วก็ให้ไปดูในคลิปก่อนนะครับ มันจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ตรงนี้ครับทำยังไงครับ ต้อง new partition ใหม่ต้องดูขนาดด้วยนะครับ new นะครับ ผมจะ new นะครับ นี่คือขนาดทั้งหมดครับ 22,800โอ้ยไม่ใช่ 22,000 228,936 ครับ ไดซีคุณจะเหลือไว้เท่าไหร่นะครับ คุณจะเอาไว้เท่าไหร่ก็คือนี่คือพื้นที่ทั้งหมดครับ ไดซีเท่าไหร่ไดดีเท่าไหร่คุณก็แบ่งกันเอาจะแบ่งครึ่งก็ได้ หรืออาจจะเอา100จิกนะครับ สมมติว่าผมเอา100จิกก็จะประมาณ100,000กว่าครับ ผมจะเอาเป็นจำนวนเต็มก็แล้วกันใส่เป็น100,000นะ สมมุตินะครับ100จิกนะครับ100,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองคูณ1024ดูนะครับ นี่คือขนาดหน่วยมันเป็นเมกะไบต์นะครับ100,000เมกะไบต์ก็จะเป็นประมาณ100จิกนะครับ100จิกะไบต์นะครับ ลองดูขนาดเอาดีๆนะ ถ้าท่านฮาร์ดดิสก์เยอะก็ตั้งไว้เยอะก็ได้นะครับ100,000เรียบร้อยครับ100จิกน่าจะพอนะครับลงโปรแกรมส่วนอีก140จิกผมจะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ apply นะครับ apply คือสร้างนะครับ โอเคไปนะครับ มันไม่ชัด โอ้ยกล่อง โอเคนะครับ ก็จะมีนะครับ System นะครับ มันสร้างขึ้นมา 50 เมกมันสร้างอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ส่วนตัวนี้ 97 จิกนี่ครับ มันหายไป 3 ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ครับ unallocate นะครับ unallocate space คือพื้นที่ว่างที่เรายังไม่สร้างใช่ไหม เราเหลือไว้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือเราสร้างเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้คือตัวมันเหลือ เราต้องคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ new ใหม่นะครับ เพื่อสร้างได D เนาะนะครับ ถ้าหากอยากสร้างได E ได F อีกก็เหลือตัวเลขไว้นะครับ แต่ผมเอาไว้หมดเลย apply เลย เสร็จแล้วครับ ต่อไปครับ ตัวนี้คือได C จำให้ดีๆ ขนาดมันนะครับ ดูที่ขนาดที่เราตั้งนะครับ format ได D ก่อนนะครับ คลิกได D แล้วก็ format แล้วก็โอเค คือล้างครับ ล้างข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ เรียบร้อยครับได D เรียบร้อยครับ ต่อไปได C คือไดที่เราจะลง Windows ครับ คลิกให้ตรงได C นะครับ แล้วก็ format นะครับ โอเค เรากำลัง format ได C เพื่อที่จะลง Windows ใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก่อนที่จะกด next ให้ดูดีๆว่าไอ้มันนี่มัน select อยู่ที่ partition ได C หรือเปล่านะครับ ผมรู้ได้ไงว่ามันเป็นได C เพราะว่าขนาดของมันนี่ผมจำได้ผมตั้งไป100จิกนะครับ คลิกให้โดนแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ หลังจากนี้ไปก็เป็นการติดตั้งแบบปกตินะครับ นะ ก็ลองไปดูที่คลิป เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่านะครับทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูจนจบก็แล้วกันนะครับ ส่วนการสร้างแผ่นบูตเนี่ยแนบลิงก์ไว้ให้ไปดูเอานะครับ การดาวน์โหลด Windows 10 โหลดยังไงก็มีในช่องของผมครับ TLMS Studio ครับ ไปหาดูได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยก็ดีนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ รอนะครับ อันนี้ก็รอ เราก็รอให้มันถึง 100%ครับ finishing up ครับ ถึง finishing up เมื่อไหร่ให้ท่าน ถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะวนเข้ามาติดตั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ก็คือมัน finishing ปุ๊บมันจะมีเส้นอันนึงวิ่งนะครับ วิ่งปืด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 อยู่กลางจอเลยนะครับ มันวิ่งตรงนั้นคือมันจะ restart นะครับง่ายๆคือตอนที่เครื่อง restart มันเครื่องมันดับ เครื่องดับเมื่อไหร่ให้ท่านถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ถ้าหากไม่ถอดแฟลชไดรฟ์ออกจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะวนมาติดตั้งหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันคัดลอกลงไปเรียบร้อยแล้วก็ถอดออกเลยแฟลชไดรฟ์ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูนะครับเฝ้าหน้าจออย่าไปไหนนะครับ ให้ดูหน้าจอดีๆ ถึง finishing ปุ๊บมันจะ restart เครื่องดับปุ๊บถอดแฟลชไดรฟ์ทันทีนะครับ ถ้าไม่ถอดเกิดอะไรขึ้น 1. วนมาหน้าเดิมครับ 2 ครับ ถึงแม้ไม่วนมาหน้าเดิมมันก็จะทำให้ partition ได D โดนยึดนะครับ อาจจะเป็นได C นะครับได C เป็น Windows เนาะได D เป็นแฟลชไดรฟ์ครับ แล้วได E จะเป็นไดเก็บข้อมูลของเรานะครับ ถ้าเราไม่ถอดออกมันจะยึดไปเลยนะครับ นี่ครับ ที่ผมว่ามันจะมีเส้นวิ่งแบบนี้ครับ มันจะ restart นะครับ นี่ให้รีบถอดเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ มันดับเมื่อไหร่ถอดทันทีนะครับ โอเคดับแล้วถอดได้ครับ ปั๊บออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็รอให้ Windows ลงปกตินะครับไปไดแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับเอาไปทิ้งเลย <laughs> เอาไปเก็บไว้ลงครั้งต่อไปนะครับ นี่ครับความเร็วมันจะต่างกันจากเดิมคนละเรื่องครับเร็วกว่าเดิม2เท่านะครับ Windows ที่เราเคยใช้ฮาร์ดดิสก์แบบหัวอ่านมันก็จะช้านะครับตัวนี้นี่มันจะเร็วคนละเรื่องครับคอยดูนะครับเราคลิกมันจะติดมือกว่าเดิมครับเราลองซื้อมาเปลี่ยนดูนะครับ เห็นไหมครับดูจากตัวเลขก็แล้วกันนะครับถ้าเป็นติดตั้งผ่านไปฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่วิ่ง100 200ไม่เร็วขนาดนี้นะครับ มาไหนๆก็ได้ทำให้ดูแล้วเดี๋ยวทำให้เสร็จเลยนะครับ ตรงนี้ครับ region ครับภาษาก็ yes ไปครับ นี่ครับ region is อะไรนะครับ yes ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คีย์บอร์ดก็ yes ไปเลยนะครับ ตรง add layout นี่สำคัญนะครับ add keyboard layout นะครับผมแนะนำให้ add layout นะครับอย่า skip นะ ถ้า add layout หมายความว่าเราจะพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยนะครับก็คือมันจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย2ภาษานะครับกดที่ add นะครับ แล้วก็หาภาษาไทยครับ ตรง add layout นะครับแนะนำ หากใครลืมก็ค่อยแก้ทีหลังนะครับ โอเคในละไทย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 นี่ครับไทยแลนด์นะครับ next ไปนะครับไทยเกตมณีนะครับถูกต้องนะครับ add layout ครับหมายความว่ามันจะมีปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างล่างนะเปลี่ยนภาษาได้นะครับพิมพ์ไทยอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงนี้ Wi-Fi นะครับ I don't have internet อยู่มุมซ้ายนะครับคลิกเอานะอย่าไปเชื่อมต่อนะครับถ้าเชื่อมต่อนี่มันจะให้ล็อกอินนั่นนู่นนี่นะครับเสียเวลานะครับ I don't have internet ครับไม่ต้องมีเลยมีก็บอกว่าไม่มีเอา ตรงนี้ครับ connect now มันยังจะพยายามให้เรา connect เหมือนเดิมนะครับให้ท่านคลิกที่ continue with limited setup นะครับ ด้านซ้ายมือนะ name ครับชื่อของคอมพิวเตอร์ PC นะครับ user ของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่ชื่อคอมพิวเตอร์นะชื่อ user ที่เราจะใช้มันจะเป็น user นะครับ ก็จะเป็น อะไรดีล่ะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับเป็นชื่อของเรา สมมตินะครับสมมติเป็นชื่อนี้นะ ตัวนี้เป็นคอมของสถานศึกษาผมซ่อมให้นะครับผมซ่อมให้ฟรีนะครับ ก็ next ไปนะครับ โอเคถูกต้องครับ next ไปนะครับ password ครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับรหัสผ่านเข้าเครื่องเนาะ ไม่ใส่ครับผ่านไปนะครับ ตรงนี้ครับ setting your device ครับ accept ไปนะครับ ตรงนี้ครับอะไรนี่ Cortana ครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับถ้าจะใช้ก็ accept ถ้าไม่ใช้ก็ not now ครับคือยังไม่ใช้นะครับ มันแล้วแต่เรานะครับติ๊กมั่วก็ได้ลงได้เหมือนกันนะครับ Hi ครับ we get everything ready for you นะครับเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมสำหรับพวกเรานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ restart หรือไม่ถ้าไม่ restart ก็จะเข้าสู่หน้า Windows แบบปกตินะครับก็จะเสร็จสิ้นการลง Windows นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับใช้เวลาประมาณนาที2นาทีก็เสร็จนะครับมันติดมือมากเลยนะเราลองคลิกเข้าไป มันเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับต่างจากเดิมนะครับคอมเครื่องนี้เคยช้านะครับเข้าไป PC นะครับ ได้ดีนะครับเห็นไหมครับคลิกอะไรมันก็ติดมือตุ๊บตุ๊บตุ๊บเปิดเครื่องขึ้นมาไม่ต้องรอลีลาอะไร เปิดโปรแกรมเปิดแอปขึ้นมาทันทีนะครับ นี่ครับ Windows Microsoft Edge นะครับคลิกมันจะขึ้นมาเลยแต่ตัวนี้ครั้งแรกมันจะช้านิดนึงเพราะว่า ผมเพิ่งลงไงนะครับผมเพิ่งลง Windows นะครับมันจะลีลานิดนึงนะครับ Microsoft Edge นะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับโอเคนะติดมือครับติดมือคลิกดูปึ๊บปึ๊บเด้งปึ๊บขึ้นมาทันทีนะครับเห็นไหมครับ ก็เข้าโฟลเดอร์นะครับ เห็นไหมครับก็เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตตั้งค่าพื้นฐานให้ดูนะครับหลังจากลง Windows เสร็จทำยังไงนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นผมจะเอาไอคอนขึ้นมานะครับเป็นขึ้นมาบนเดสก์ท็อปตัวนี้ทำยังไงครับคลิกขวาที่เดสก์ท็อปว่างๆนะครับแล้วก็เลือก Personalize นะครับ เห็นไหม กล้องไม่ชัดนะครับคลิกขวาที่เดสก์ท็อปว่างๆเลือก Personalize นะครับ ปุ๊บเข้าไป ตรงทีมครับทีมด้านซ้ายมือในทีมครับทีมแล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา Desktop Icon Setting ท่านคงเห็นนะครับนะครับ Desktop Icon Setting คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับคอมพิวเตอร์ อุ้ยเมาส์ไม่ดี คอมพิวเตอร์ User ครับ Network แล้วก็ Control Panel ครับได้ใช้งานนะครับติ๊กเอาให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับเห็นไหม นี่ครับก็จะมี User Teacher ที่เราพิมพ์ไปตอนลง Windows คอมพิวเตอร์ This PC นะครับ Network Control Panel นะครับ ต่อไปตั้งอะไรอีกนะครับไปที่ Control Panel ก่อนนะครับ Control Panel นะครับ ตรงนี้นี่ ต่อไปตั้งอะไรอีกนะครับมาดูภาษาของเรานะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมมีไทยอังกฤษที่เราตั้ง add layout ตอนลง Windows นะครับ เราจะทำยังไงให้มันเปลี่ยนภาษาได้ตอนนี้นี่ผมอยากเปลี่ยนภาษาคือกดปุ่มตัวหนอนตัวนี้นะครับเป็นคีย์ที่ใช้นิยมใช้เปลี่ยนภาษานะครับถ้าเราไม่ตั้งค่าเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม alternate กับ shift นะครับ ดูนะ alternate กับ shift นะครับเห็นไหมครับ นะครับแต่ผมต้องการให้เปลี่ยนปุ่มนี้นะครับทำยังไงนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้ครับตรงภาษาเนี่ย ที่เป็นไทยอังกฤษคลิกขึ้นมานะครับแล้วก็ language preference ครับ language preference นะครับถ่ายคนเดียวมันอาจจะไม่ชัดนะครับดูพยายามดูเอาก็แล้วกันเนาะขึ้นมาแล้วกดที่คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดนะครับอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับคีย์บอร์ดกดเข้าไป นะครับมันก็จะมี input language hotkey ตรงนี้ ตรงนี้นี่ input language hotkey กดเข้าไปนะครับ ยังไม่พอนะยัง change key sequence อีกอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างนี่ ค่อยๆทำตามผมก็แล้วกัน change key sequence นะครับ แล้วก็ปุ่มที่เป็นตัวหนอนคือปุ่มนี้ครับนี่ครับ grep ครับ grep นะครับแล้วก็โอเคนะครับโอเค เสร็จแล้วครับปิดออกได้ครับโอเคเสร็จแล้วนะมาดูนะดูภาษานะครับดูภาษานะผมจะกดปุ่มนี้นะครับ ภาษาไทยตัวนี้เห็นไหม ปึ๊บอังกฤษครับก็ได้แล้วนะครับเปลี่ยนภาษา คลิก โอเคครับ ต่อไปเวลาครับ เวลามันจะไม่ตรงนะครับ เวลานี้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงทำยังไงนะครับ คลิกขวาที่วันที่เวลาครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก adjust date and time ครับ โอ้เกลียดกล้องมากเลย ทำคนเดียวมันยากครับ ไม่ได้โฟกัสเลย adjust date and time ตรงนี้นะครับ คลิกมาแล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ครับ time zone นี่ให้เลือกบวก7ครับ หมุนลงไปครับ time zone นะครับ หมุนลงมาหาบวก7บวก7บวก7เอาเลยแล้ว นี่ครับ บางกอกฮานอยจาการ์ตานะครับ บวก7บางกอกฮานอยจาการ์ตานะครับ เสร็จแล้วก็ออกนะครับ ผมเซตไปแล้วมันยังไม่ตรงมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือเครื่องมันไม่ตรงอยู่แล้ว BIOS มันตั้งไม่ตรงนะครับ มันก็เลยไม่ตรงครับ ถึงแม้เราจะเซต time zone ไปถูกต้องก็ตาม วิธีการแก้ไขก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ คลิกขวานะครับ adjust date and time เหมือนเดิมนะครับ adjust date and time ปั๊บนะครับ เมื่อกี้เรามาตั้ง time zone เสร็จแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ตรงเนาะเราก็กดที่คำว่า change ครับ change ตรงนี้ change นะครับปุ๊บขึ้นมานะครับ เลือกเลยครับ วันที่เท่าไหร่28 เดือน 8 2021 เวลากี่โมง7โมง42นาที AM ครับ ตอนเช้าครับ ตอนเช้าเลยตอนนี้ แล้วก็ change ก็จะตรงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงให้ตั้งเอาเองนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยตั้ง time zone มันก็จะเปลี่ยนให้เองนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็เลยไม่ตรงนะครับ นี่คือการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ก็น่าจะเพียงพอเนาะนะครับ อันอื่นๆก็ไปติดตั้งโปรแกรมเอาเองก็แล้วกันนะครับ ผมขอสอนเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะ หากเห็นว่าข้อมูลที่ผมทำให้นะครับ ผมสอนตอนนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับท่านก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ